สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีสุภูสุคนเนาะจ๊ะเนาะสวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะเมื่อนี้สาวเมืองศรีเดี๋ยวมีโอกาส มาหอดบ้านเนาะจ๊ะเนาะบ้านสาวเมืองศรีมีแต่ก็มีเพื่อนๆนะคะก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆแห่งใจด้วยจ้ะเด้อ ที่รับชมรับฟัง คลิปของสาวเมืองศรีคนไกลบ้าน <laughs> ร้านเพิ่นเห็นจ้ะเพิ่นบีบแต่หวัดดี สาวเมืองศรีคนไกลบ้าน เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็น้ำได้มีโอกาส บ่แม่นของน้ำเองนะคะเป็นของพี่สาวกับน้องเนาะจ้ะว่าเพิ่นเลี้ยงไว้นะคะ ก็ถือว่าเป็น มิตรหมายอันดีเนาะจ้ะเนาะได้อนุรักษ์ประเพณีสมัยแต่พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเนาะจ้ะเนาะ ที่เคยพา เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะจ๊ะเพื่อนๆได้น้ำจะเอาบรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อจ้ะให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ฤดูกาล เก็บเกี่ยวข้าวเนาะจ้ะออกอากาศยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะ จะมีน้ำหมอกนิดนึงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็มีแสงแดดนะคะ นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ กับภาพบรรยากาศแบบนี้ก็หาเบิ่งได้ยากแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆแล้วก็ มันจะเป็นบางปีนำนะคะบางปีกะอากาศเย็นบางปีกะอากาศร้อนเนาะค่ะบ้านเฮานะคะ เป็นงัวแม่ลูกเนาะจ้ะเพื่อนๆแล้วก็จะมีควายหน่อยนะคะ ยามเว้นมาเพิ่นกินหญ้าเพิ่นฮ้องแว่แว่แว่อยู่ เพิ่นได้กินหญ้าธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ ยามนี้มากก็ จะปล่อยเลี้ยงเอามาผูกไว้เนาะจ้ะเนาะ ตรงนั้นก็จะเป็นน้ำสระนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถาดพ่อตาเนาะจ้ะเนาะภาษาบ้านเฮาถาดพ่อตาทวดนะคะ อยู่หลังบ้านสาวเมืองศรีจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเพื่อนๆแต่ว่าน้ำว่า น้ำมักบรรยากาศบ้านเฮานะคะยามนี้มาอากาศ จะเย็นๆนิดนึงอุณหภูมิก็กำลังพอดีนะคะสำหรับ ตัวน้ำเองเนาะจ้ะเนาะ อยู่เยอรมันนี่ ช่วง ธันวา มกรากุมภา จะเป็นฤดูหนาวนะคะหิมะจะลงนะคะจะบ่มี โอกาสได้ออกมาย่างสูบอากาศบริสุทธิ์คือกันกับย่ำกลับมาบ้านนะคะน้ำถึงเบียกมัก กลับมาบ้านย่ำนี่ค่ะมาพักผ่อนผ่อนคลายนะคะ เบิ่งภาพบรรยากาศบ้านเฮาเนาะจ้ะเพื่อนๆ มามาค่ะมาใกล้ๆลูกมา น่าฮักดีจ้ะ แต่เลี้ยงหลายๆกะมันหันหาหญ้าหานี่ได้ยากเนาะจ้ะบ้านเฮาเพิ่นก็ทยอยเลี้ยงปีละเล็กละน้อยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปไกลๆแป๊บนึงเด้อจ้ะเพื่อนๆสาวเมืองศรีตอเล็กๆน้อยๆเด้อจ้ะเด้อพอดีอันย่างออกมาสวน ของเอื้อยเนาะจ้ะเนาะเพิ่นปลูกไว้เป็นบักเขือ บักเขือหวานเนาะจ้ะเนาะ บักเขือพันธุ์พื้นบ้านเพิ่นบ่ได้ปลูกนะคะบักเขือข้างกบเนาะจ้ะที่ Nam เอิ้นถึงว่า Nam มาเอิ้นบักเขือพันธุ์พื้นบ้านนะจ้ะเพื่อนๆ บักเขือชนิดนี้อยู่พุ่นกับแพงแพงเนาะจ้ะเด้อ 3-4 หน่วยกะประมาณอัน3 ยูโรกว่านะคะมึงอยู่บ้านเฮามึงแล้วปลูกเต็ม มาหอเพิ่นเก็บไปให้เทื่อนึงแล้วค่ะซุปนะคะ สดสดหวานหวานจ้ะ เพิ่นปลูกปลอดสารนะคะปลูกแบบธรรมชาติจ้ะเพิ่นบ่ฮู้ฉีดยาดอกค่ะเพราะว่าปลูกกินเจ้าของนะคะพุ่น นี่จ้ะ นี่จะปลูกไว้ยุ้มหนึ่งนะคะเพื่อนๆ จ้ะได้ภาพบรรยากาศแล้วค่ะเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็ แสงแดดนิดนึงนะคะ ไปจ้ะเพื่อนๆน้ำแนมมาหลายมือแล้วจ้ะ เป็นบ้านของหมู่นะคะเรียนหนังสือรุ่นเดียวกันนะคะ เพิ่นมาปลูก เพิ่งเสร็จแต่ว่าน้ำแนมเข้าไปมือใดก็บ่เห็นเจ้าของเพิ่นนะคะแต่มื้อนี้เดี๋ยวจะลองพาเพื่อนๆย่างไปเบิ่งนะคะว่า เพิ่นปลูกอีหยังแน่นะคะแล้วก็ข้างหลังได้ยินว่าเพิ่นจกสระเลี้ยงปลานะคะบ้านหลังนี้ค่ะ แนะนำแต่พาไปแล้วก็จะขออนุญาตเพิ่นนะคะเป็นเพื่อนกันค่ะเพื่อนๆตามมาเบิ่งในคลิปต่ออีกด้วยจ้ะเพื่อนๆสาวเมืองศรีต่อเล็กๆน้อยๆด้วยจ้ะเด้อพอดีอันย่างออกมาสวน ของเอื้อยเนาะจ้ะเนาะเพิ่นปลูกไว้เป็นบักเขือ บักเขือหวานเนาะจ้ะเนาะ บักเขือพันธุ์พื้นบ้านเพิ่นบ่ได้ปลูกนะคะบักเขือข้างกบเนาะจ้ะที่ Nam เอิ้นถึงว่า Nam มาเอิ้นบักเขือพันธุ์พื้นบ้านนะจ้ะเพื่อนๆ บักเขือชนิดนี้อยู่พุ่นกับแพงแพงเนาะจ้ะเด้อ 3-4 หน่วยกะประมาณอัน3 ยูโรกว่านะคะมึงอยู่บ้านเฮามึงแล้วปลูกเต็ม มาหอเพิ่นเก็บไปให้เทื่อนึงแล้วค่ะซุปนะคะ สดสดหวานหวานจ้ะ เพิ่นปลูกปลอดสารนะคะปลูกแบบธรรมชาติจ้ะเพิ่นบ่ฮู้ฉีดยาดอกค่ะเพราะว่าปลูกกินเจ้าของนะคะพุ่น นี่จ้ะ นี่จะปลูกไว้ยุ้มหนึ่งนะคะเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆอีสานบ้านของเฮากับประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะน้ำย่างมาหอดแล้วนะคะ หูซึกว่าเพิ่นจะปิด หัวบ้านละค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีบ้านสองหลังนะคะ เพิ่นอาจจะรดน้ำผักแล้วเพิ่นก็จะเข้าไปในบ้านอีกหลังนึงนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ แต่ปะน้ำพามาเบิง เพิ่นปลูกผักนะคะ แต่เจ้าของสวนเพิ่นบ่อยู่นะคะเพื่อนๆก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะมื้อใดเพิ่นอยู่ผักหอมจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ผักหอมบ้านเรา โอ้นี่ค่ะ นะคะ แต่ผักนี่เป็นผักกะหล่ำนะคะ เพราะว่ามื้อวานเนี่ยมื้อแรงน้ำมันเห็นเพิ่นน้ำมาแล้วค่ะ ถามเพิ่นว่าผักอีหยังผักกะหล่ำนะคะ สั้นละค่ะเพื่อนๆเอาบรรยากาศทงไฮ่ทงนาบ้านเฮานะจ๊ะเนาะแต่เจ้าของสวนเพิ่นมาอยู่นะคะ มือใหม่เด้อจ้ะเด้อ เพิ่นอยู่ไกลๆบ้านสาวเมืองศรีล่ะค่ะน้ำจะ มาถ่ายลงคลิปแล้วก็สิสอบถามเพิ่นนำนะคะ ว่าเพิ่น ปลูกผักแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงหยัง ถ้าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ก็ถ่ายบ่ได้เนาะจ้ะเนาะต้นนั้นเป็นผักกาดหินจ้ะ มองนี้เป็นข้าวโพดนะคะข้าวโพดสำหรับเลี้ยงสัตว์เพิ่นว่านะคะ เพราะว่าน้ำมาเมื่อวานเนี่ยมื้อแรงเนาะจ้ะเนาะ ข้างหลังบ้านเพิ่นก็จะเจาะไอ้ บ่อเลี้ยงปลานะคะน้ำเบาเป็นขาวๆเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าน้ำจะมาอีกเทื่อนึงนะคะ น้ำขอจบคลิปไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะอยู่บ้านอยู่น้ำบ้านเฮาน้ำบ่มีหม่องไปหม่องมานะคะเพื่อนๆ ไปหันมานี่กันระวัง ระวังโตนะคะ แต่ว่าหม่องนี้นะมันเป็น ติดๆกระทงหน้าย่างไปประมาณ5 นาที 10 นาทีก็หอดบ้านสาวเมืองศรีจากเพื่อนๆสั่นละค่ะเอาผักเขียวๆมาผ่ากับบรรยากาศทงไฮ่ทงนา Amazing Thailand คือสาวเมืองศรีว่าจ้ะเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย